สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กกลับมาพบกับครูสุอีกครั้งนะคะ ในการเรียนการสอนในทางออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้ครูสุมาสอนในหน่วยที่ สิบเอ็ด ชุมชนของเรา เรื่องที่หนึ่ง บ้านใกล้เรือนเคียง วันนี้ครูสุมีคำคล้องจองบ้านใกล้เรือนเคียง ให้กับเด็กๆได้รับชมและรับฟัง ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียน เราไปรับชมรับฟังคำคล้องจองของครูสุก่อนเลยนะคะ
บ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคาสนทนาปราศรัยกัน เราควรมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งกันได้ไม่หวงของ รักษาความสะอาดช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้องสะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงามชมทุกยามสุขใจกาย อากาศก็สดใสใครได้ชมชื่นบานตา ขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่ตน ขยะที่มีต้องลงถังสะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบลน่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกันเราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจก่อให้เกิดสุขร่วมกัน
ในเนื้อหาคำคล้องจองบ้านใกล้เรือนเคียงนั้น เด็กๆก็เข้าใจไหมคะ เด็กๆต้องเรียนรู้ชุมชนของเรา บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องรู้จักคำว่าแบ่งปัน รู้จักช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชนของเรา เอ๊ะ และบ้านใกล้เรือนเคียงของเด็กๆนั้น มีชื่อว่าอะไรบ้างคะถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เด็กๆก็ต้องลองไปดูในนิทานของคุณครูสุนะคะ ในบ้านใกล้เรือนเคียงเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูเพื่อนบ้านของเรากันดีกว่านะคะ เรามาดูหลังแรกกันเลยค่ะ หลังแรกนี้นะคะ เป็นบ้านของน้องสมรักค่ะ บ้านที่สองนะคะก็คือ บ้านของหนูนิดค่ะ และหลังสุดท้ายนะคะ ก็คือบ้านของน้อยนานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า บ้านสามหลังนี้อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เป็นเพื่อนบ้านกัน เราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะมีขนม เด็กๆก็ต้อง เด็กๆจะทำยังไงคะ จะแบ่งให้เพื่อนบ้านไหมนะ อ่า ถ้าเด็กๆมีขนมนะคะ เด็กๆก็ควรแบ่งให้เพื่อนบ้านบ้างนะคะ เพื่อสร้างสัมพันธ์ไมตรีต่อกันค่ะ และเด็กๆนะคะก็ยังมีรู้จักมีน้ำใจต่อกันนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า การที่เรามีเพื่อนบ้านนั้นดีนะคะ เพราะว่า เช่นเราไม่อยู่บ้าน หรือคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเนี่ย เพื่อนบ้านนะคะก็คอยสอดส่อง เป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเราได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีโจรขึ้นบ้านหรือคนแปลกหน้าเข้าบ้านเรา เพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ จะโทรแจ้งตำรวจหรือไม่ก็จะโทรหาเราเมื่อที่เราอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่มีเพื่อนบ้านนั้นเป็นสิ่งที่ดี
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านไปแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะไปหยิบเล่มร่องรอยนะคะ เล่มที่สอง วันนี้ครูสุจะมาสอนในหน่วยที่ สิบเอ็ด ชุมชนของเรา เรื่องที่หนึ่ง บ้านใกล้เรือนเคียง จะอยู่หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะเด็กๆ อ่ะเด็กๆฟังโจทย์ก่อนเด็กๆค้นหาคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย โอ จี แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบ พร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เด็กๆมาดู โอ จี คำลงท้ายด้วย โอ จี เด็กๆมาดูคำแรกบนท้องฟ้า เอฟ โอ จี F fog แปลว่าหมอกนะคะ และเด็กๆก็มาดูเพื่อนบ้านคุณแม่คุยกันที่ใส่เสื้อสีแดง R E D เลสสีแดงนะคะ ต่อมามาดูขอนไม้ L O G ล็อกขอนไม้ มาดูเด็กนะคะ เด็กกำลังวิ่ง J O J O G เจจอกจอกวิ่งเหยาะๆ แล้วเรามาดูสัตว์สามตัวนี้ก่อนนะคะ F R O G F O frog กบนะคะ แล้วมาดูแมวเหมียว C A T เค cat แมวนะคะ แล้วมาดู D O G the dog สุนัขนะคะอ่ะและเด็กๆก็ลองไปสังเกตดูว่าคำศัพท์ที่คุณครูสอนอ่านไปนั้นคำไหนที่มีคำลงท้ายด้วย O G ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเลยนะคะคำที่มีลงท้ายด้วย O G นะคะ ให้เด็กๆวงกลมให้ครบทุกคำนะคะลูก จากนั้นให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบหก เอ๊ะหน้า ยี่สิบหก เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกที่นำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมและแล้วได้ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ ภาพที่สัมพันธ์กัน เด็กๆมาสังเกตในข้อที่หนึ่งจะมีบ้านหลังใหญ่และหลังเล็กใช่ไหมคะ เด็กๆเอานิ้วชี้ตามคุณครูสุไปเลยนะ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังเล็ก แล้วก็หลังใหญ่ และก็หลังเล็ก บ้านหลังใหญ่ และก็หลังเล็ก เอ๊ะ ในเครื่องหมาย question mark นี้ต่อไปจะต้องเป็นบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่คะ หรือหลังใหญ่หรือหลังเล็ก คำตอบคืออะไรคะ มาดูกอไก่บ้านหลังใหญ่ ขอไข่คือบ้านหลังเล็ก อ่า คุณครูเจอแล้วนะคะ จากต่อจากบ้านหลังเล็กก็ต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ก็อยู่ที่กอไก่นั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็มาดูสังเกตในข้อที่สอง ข้อที่สาม แล้วข้อที่สี่ เด็กๆดูภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เมื่อเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบไปเลยนะคะ และเราจะไปเรียนในสมุดเล่มสีเขียวกันเลยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูสุจะให้เด็กๆวาดรูปตามคำ ก่อนอื่นเลย เด็กๆก็เขียนวันที่ แล้วก็บรรทัดที่สองก็หอนออึกงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออีบอสิบนะคะ และบรรทัดต่อมาก็ให้เขียนโจทย์วาดรูปตามคำ อ่ะเด็กๆมาดูสิคะว่าคุณครูสุมีคำอะไรบ้าง เด็กๆนิ้วชี้ตามคุณครูสุเลยนะคะ มออะมะ ลออิลิ ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดรูปมะริไป ต่อคำที่สอง มออะมะ รออะระมะระ เด็กๆก็วาดรูปมะระ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอไอไก่ไม่เอกไข่ไก่ ไข่ไก่ อ่ะมาดูคำต่อมารอไอไรไม่เอกไร่ นออานา ไรนา ตออาตา ตอโอโต ตาโต แล้วมาดูนะคะ สออาสา ลออาลา สารา เด็กๆมาดูแถวที่สองนะคะ ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ต่อมากอไอไก่ไม่เอกไก่ จอแอแจไม่โทแจ้ ไก่แจ้ ต่อมาบอไอใบ ชออาชา บอไอใบขออาขาไม่เอกค่ะ แล้วก็บอไอใบสอโอนอสโหนนะคะคำสุดท้ายงออูงูหอเอาเห่าไม่เอกเห่าเด็กๆได้อ่านคำนะคะตามคุณครูสุแล้วจากนั้นเด็กๆก็วาดรูปนะคะให้สวยงามไม่ต้องรีบนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆได้วาดตามวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ในเอ่อหนังเอ่อแบบฝึกหัดเล่มร่องรอยเล่มที่สองใช่ไหมคะและในสมุดเล่มสีเขียววันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาพบกันใน เอ่อวันพุธนะคะเด็กๆวันนี้ครูสุขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ